สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ เสี่ยดล เป็นไร ทำไมสตาร์ทไม่ติด <laughs> แบตเสื่อม แบตสตาร์ทไม่ติด ฮะ อ้าว รถเป็นไรพี่ เออ ขับรถไม่ดูน้ำกลั่นเลย น้ำกลั่นแห้งเลยนี่ เอาเสี่ยจิ๊บ เสี่ยจิ๊บดันหน่อย <laughs> น้ำกลั่นแห้งครับนี่ แต่เติมไปแล้ว สตาร์ทไม่ติด โอ้ เกียร์ 3 เลย ติดแล้ว <laughs> ใส่น้ำกลั่นเต็มเลยใช่ไหม เดี๋ยวลองไป ต้องไปจอดไว้กับบ้านนี่ก่อน ไปจอดไหนนี่ บ้านพี่โทนนะ เอา มันจะไม่ติด มันเคยติดอีกนี่ทีนี่ อ๋อ เสี่ยโทนครับ เสี่ยโทนซื้อแบตให้เสี่ยดลด้วยนะ แบตเสื่อม แบตเสื่อม เอากรองไว้หลังครับผม นี่ยัดใส่รูนี้ ยัดใส่รูนี้ไว้ ยัดใส่ เออ ใส่ได้ไหม <laughs> อ้าว มันเป่าออกเลยนะ <laughs> ไปจอดบ้านพี่โทนนั่นแหละ เขาได้เอาแบตปิกอัพใส่
โอ้ มันเหลือหลายปี
<laughs> โอ้ ทำไมเอาดินกลับเยอะแท้ โอ้